สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ มื้อนี้กัปตันก็มาผสมปูน สิเทพื้นเฮือนครัวซอยป้าวาครับ ลุงแหล่พี่น้อง เรียกนักอีกแล้วมื้อนี้ ขาดอยู่ขาดทีมงานไปเนาะ ขาดไอ้เขาดูมื้อนี้
เอาสิ
<laughs> ว่าเดี๋ยวเขาดูมาสิได้กินยาดองอีก เนื้อโทรศัพท์ไป โทรศัพท์ลุงแหละ มาเด้อพี่น้องเฮ็ดเวียกซอยกันเด้อ
เหลือตีเน็ตหมด บ่ เน็ตเกือบเบิด
เล่นกับปูนอีกแล้ว บ่ได้เล่นแต่โดนแหละสิมาเล่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดทิ้งเลย ไม่ต้องเก็บ
บ่ ซื่อ ซื่อ
ใช่หน่อยพวกพระเจ้าคำแหละ
จำนี่แล้ว
คำแหละเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ยบ่าวคำแหละ บ่าวคำแหละคำดำ
บ่มักเว้า
<laughs> สบายดีพี่น้องล้างล้างโทรศัพท์เนี่ย คำแหละ
สบายดีพี่น้อง
เออ พี่มาพี่มาพี่ นี่ ป้าว่าผมมีเงินซื้อเหล็กพี่น้อง พาไม่ไผ่เอาเห็ดแทนเหล็ก <laughs> แต่ข้าวโบราณมีเห็ดแบบแล้วพี่น้อง อันนี้นะเป็น คันถ้าบูมี่เล็กกับแบบใส่ไม้นี่ก็โอเคพี่น้องเลย สมัยก่อนไอ้ผู้ใหญ่กัปตันนะเพื่อนล้างเก่านะ นี่แหละใส่แต่ไม้อีแหละพี่น้องเอ้ยบูมี่แตกเลย ถือว่าเป็นไอ้ เคสอันบลับที่ดีเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดบ่มี เด็ก พาไม้สางไผ่ใส่เนาะพี่น้องพาไม้สางไผ่แล้วก็ใบบา เอากะสิมามัด มัดแบบเป็นไว้เมดแหละให้มันเป็นตากะโลตากะโลพี่น้อง ให้เป็นตากะโลสีแจพี่น้องเอ้ย แล้วก็มันก็สีแบบว่า เยี่ยมยอดพี่น้องแทนเล็กได้ เฮาผ่าต้องผ่าหน้าๆบ่แบบว่าผ่าให้มันแข็งๆบ่ให้มันอ่อนเนาะ เพื่อให้มันพยุงปูนได้พี่น้อง อันนี้เห็นแต่ เห็นแต่เขาไอ้ผู้ใหญ่กัปตันเห็ด แต่สมมตินี่เพิ่นใส่เล็กแหละถ้าถ้าบ่มีเล็กก็คือว่าผ่าไม้เห็ดเอาแบบนี้พี่น้องเลย ผู้ลุงแหล่ผ่าไม้อยู่ เอาก็สิ ผสมปูนถาเพิ่น
ไม้แดงมันเอ็ดเปิ้ล
เอาก็สิผสมปูน ผสมปูนมาไว้เอาหินมามาไว้ ทาลูกแหล่
ไม้แดงมันเอ็ดเปิ้ล เออแดง เอ็ดเปิ้ล เอ็ดเอ็ด
แจ้งอยู่ทำไหน โอ้ย
แล้วพูดผสมปูนแล้วบ่ ครับ ครับ
ฮะ
ก็ย้อนอ่ะผสมปูนด้วยบ่
ทำแหล่เป็นตากล้องให้มือไงวะสัน
บนเมื่อยลอยแขน
เมื่อยลอยแขนวะสัน จับโทรศัพท์เนี่ยเนาะนี่นะบ่พ่อเขากิโลลอยแขนเลย ทำแหล่เอ้ย เอาจึงไว้ก่อน
สบายดี
หืมอุ้ย
อืมมีเพชร
หินน่ะนะกาพี่วอลอด หินแปลกประหลาด จักโหลดก่อนที่สองโหลด พอดีเบิร์ดนะกองลงนะ
สองนะ
บ่แล้วสิไปเบิด
โอ้ลุงแหล่ว่าเสียป้าพี่อามาซอยพี่น้องเอ้ยตอนตอนเพลน พักเบรก ไงพี่น้อง ส่วนหิน เท สารตากะโลเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ เฮ้อ ตากะโลตาประกอบแท้เล็กพี่น้อง แจมบ่ เพราะว่าผมมีเงินซื้อเล็กพี่น้องเอาไม้ไผ่เอาเห็ดเอา โอ้ยมันอนาโพดเห็นว่าก็ได้
แนวพูดบ่
มันน้อยโพดทันที
กะสองเฮ้ย
นะสองแผ่น
สองเออ
ทำแหล่หด หดปูนให้มันเปียก ซีดซีดซีดใส่เออบ่ต้องหดดอกบ่ต้องหด ให้มันกลืนกินเองมันให้มันมันจังหู้ เออ จือเอาเด้อจะได้ไปเอาเมียได้น่ะ
อืม เดินได้สามมือได้
จะได้ไปเอาเมียได้เห็ดบุเป็นได้
บ่
ฮะ
เดินได้มือได้
จัก
โอ้ยไอ้เธอน่ะตึกแฮก็บ่เป็นให้เอาซ้อนให้
ขับรถก็ยังบ่เป็นอยู่สิอยากได้เมียโอ้ยทำแหล่เอ้ย
หลุดยัง
รถเต่า
ไปครับเป็นมา
<laughs>
จักรถเต่าเลย นะครับ จักรถเต่าบ่
อืม ให้กัปตันครับนี่ห่วย ขึ้นโน่นเป็นขึ้นเลยนะเจ้า รถเต่านี่เนาะพี่น้องเนาะ
อืออะไรเนาะ ขึ้นโหลน
<laughs> เร่งเป็นเร่งพี่น้องเอ้ยขึ้นโน่นเลย
เออ เออเกี่ยวเพิ่มขึ้นโหลนนะ
เกียร์หาผู้นี้ฮากามาพี่น้องเอ้ยผู้พีวีมาแต่ไสนอนี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ถอนแล้วบ่ มาแต่เลือกผู้แทน ถอนละ
ฮากามาแต่เลือกผู้แทนเพิ่นนะ
เอ้ยตะปูซองจะบ่ ว่าสิสาร
ตอนเพ่นลาบปลาพี่ไอ้พี่น้องเอ้ย นี่พักกระโดดน้ำเขากำลังพอดีเลยยอดอ่อนๆ
มาเก็บมาแต่บ้านดูโดยตะปูนั่น
หืม มาแต่บ้านผู้บ่เอาไผสิเอาปลาพี่มาส่งนะ ไผสิเอาปลาพี่มาส่ง เอามาแล้วปลาพี่นะ เออ
นี่ฮะ
ปลาตัว เฮ้อ
ปลาเพี้ย
เอาออกดูนะ หิวหิวเสือกมันขึ้นดู สืบ
โลสอง
โตเลยนะ
อันนี้โลละร้อยแปดสิบโลสอง
เออ เออ โอ้ยปลาพี่อ่ะพี่น้องปลาคลองปลาแม่ปลาปลาน้ำจืด ปลาน้ำจืดพี่น้องบ่ได้กินมันง่ายๆได้ปลาพี่อ่ะนี่นอกจากพวก ดับเซียนแหจังสิได้จังสิฮู้หมองมันไปเลยก็จังสิได้กินมัน
พอเป็นค่าห้านะโลโลแปดไปเสียแจม
นี่
ตัวโลแปดนะอันนี้ก็เอาโลสอง
เจ้าตึกได้บ่นี่นะหรือว่าซื้อเขา
พอ พอตึกได้
เออ ถ้าพอตึกได้พี่น้องเลย เพิ่นก็เลยแบ็กมี่มาตัวหนึ่งเนาะ <laughs> แบ็กมี่ถ้าพอมาตัวหนึ่ง โอ้ล้างมือก่อนพี่น้อง บ่เจือนเนาะ เรือนครัวปลาว่าพี่น้องสังเกต เพิ่นทะละคนเขาเนาะ ข้างผู้ เห็ดอยู่เห็ดกินแนวนี่ก็ดีคือกันได้ค่ะมันผลบ่ตกนะ คักดีเว้ย นี่ บกขากแล้วมันตากแดดตากหน้าอยู่เลย
อันนี้นี่บ่
เอา เจอแล้วเจอแล้วพี่น้องหมักโม วู้ทำแหลกคือบ่บอกกันผ่าหมักโมกับผู้ อืมกินก่อนพี่น้อง อืมอืม หวานหลี โคตรหวานเลยพี่น้องเอ้ย อืม เออ แหลมแบบเนี้ย ทางขึ้นเท่านั้น
เขาเว้ย
โอ้ยไปแล้วจังเอาเตียงลง
โอ้ยปูนแค่ใส่ก็ลงพวก
อืม
คือว่ามา บ่
น้ำไม้เลี้ยงน้องเพิ่น
เดี๋ยวคือว่ามา
กำลังปรุงเนาะพี่น้องเนาะน้ำไม้เลี้ยงน้อง กำลังปรุงหน่อปรุงแหนง เพื่อนผู้ใหญ่บ้านเนาะ สองหลัง โอ้ ทรงโมเดิร์นพี่น้องเฮือนทางนะงามอีหลีเว้ย งามเว้ยเฮือนหลังนะ โอเคพี่น้องมาฮอดสำนีกับสปีดคลิปไว้เพียงสำนีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องสบายดีสบายดี